One, two, three, four.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ริมเขื่อนครับ นี่น้ำใสมากๆ เขื่อนอะไรนะคุณแม่ เขื่อนอะไรนะ
เขื่อนลำนางรอง
เขื่อนลำนางรองนะครับ ว้าวเนต้า ไปดูน้ำกันลูกปะเดี๋ยว ไปชมเขื่อนกันเร็ว เมนูครับ ปลานิลลุยสวนครับมาต้องสั่งนะครับ นี่ แต่วันนี้สั่งไปแล้วนะครับ กับข้าว เดี๋ยวมาครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว คนเก่งมาเร็วจอดติดริมเขื่อนเลยครับ บรรยากาศดีมากๆครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหาดทราย หาดทรายริมเขื่อนนี้ครับบรรยากาศดีครับเนต้ามาแล้วตาตามามามาเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่ามาอ้าวอ้าวไม่รอพ่อเลย
ว้าว
อ๋อเรานั่งกันโต๊ะริมเขื่อนตรงนี้นะครับ มีโขดหินด้วยครับ โอ้โหบายบาย สวัสดีคุณผู้ชมก่อนแล้ว สวัสดีค่ะก่อนแล้ว ท้องฟ้าสดใสครับ เมฆสวยครับพี่น้อง เล่นน้ำก็ได้นะครับ อยู่นี่ เขื่อนลำนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มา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 ค่ะ มาค่ะ ลงมาแล้วเด็กดื้อ
ว้าว
ว้าว บรรยากาศทั้งบนก็จะเป็นร้านอาหารเรียงกันไปเลยนะครับอ่าเรียงไปเลยนะครับนี่ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ มีเรือให้พาย เดี๋ยวให้เบิ่งความกว้างขวางครับ แนมไปสุดลูกหูลูกตาครับสำหรับน้ำในเขื่อนนะครับปีนี้มารู้สึกว่าน้ำหลากน้ำหลายอยู่ ปีก่อนๆมานี่ น้ำลดลงไปหลายนะครับต้องย่างลงไปลึกกว่านี้ครับ นี่คือบรรยากาศครับ อ้าว ถอยออกมาบ่ได้เตรียมชุดมาเล่นน้ำครับพี่น้อง ต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าก็มีให้เช่ามีให้ซื้ออยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศก่อนนะคุณแม่คุณลูก นั่งรอกับข้าวกับน้ำ กับข้าวมาแล้วครับ เริ่มที่เมนู ไข่เจียวครับหมูสับ นะครับหมกทะเล มะพร้าวนี่ครับ เป็นตะกินพี่น้องครับ มาเที่ยวที่แล้วติดใจครับก็เลยสั่งมาอีก นี่ แล้วก็ตำลาวครับขาดไม่ได้ครับ ก็มียำ นะยำครับยำยำ หมูยอ กุ้งนะครับ และนี่คือ หมูมะนาวครับพี่น้อง แกรมแซ่บๆครับอ่ะกินข้าวก่อนนะครับ คุณแม่แซ่บบ่ แซ่บหลายแซ่บหลายครับ มากับ บรรยากาศริมเขื่อนนี่ครับ สุดยอดสุดยอด ลูกสาวก็กินข้าวนำคุณแม่กินข้าวนำคุณพ่อกินข้าวนำอ้าวเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ ทั่วๆของเขื่อน ลำนางรองนะครับ สำหรับมื้อนี้กับข้าวก็หลายอย่างจักหน่อยนะครับ นี่ครับ หมูมะนาว กินกับข้าวครับ อืม รสชาติที่คุ้นเคย แกงมะระครับ มื้อนี้ก็ถือว่าคึกคักนะครับ ข้างหลังก็หลายโต๊ะอยู่ ส่องดูสิ ไหนไหนโอ้ เห็นหมาหน่อย อ่ะส่องมาทางนี้ส่องมาทางนี้ โอ้โห เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าครับ โอ้ส่องใหญ่เลย มีนกมากครับนกเอี้ยง ไหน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  เห็นไหม เห็นป่ะครับ <laughs>
No boy.
เห็นไหม เห็นไหมครับ สะพายกระเป๋าคือแท้ โอ้นักสำรวจนี่ อย่าบอกนะว่าสิลงมานำโอ้โห เอาส่องดูส่องดูข้างบน ส่องข้างบนเลย นี่นักสำรวจของเราครับ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ค่ะ
ข้าวข้าว
ย่างมาเรื่อยๆครับกับลูกสาว
จีจู
ตรงนี้คือหาด ลำนางรองครับ ทางด้านของกรมชลประทาน เขื่อนลำนางรองนะครับ โอ้ ว้าว ก็มีกับข้าวกับน้ำของกินเยอะแยะมากมายครับ ทีมงานก็นั่งกันอยู่ที่ครัวสายชนนี่แหละครับ นี่ มาทางด้านนี้ก็จะเป็นป้าย โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริ เขื่อน ลำนางรองครับตำบล โนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำนักงานชลประทานที่แปดกรมชลประทานนะครับ มีโอกาสก็แวะมา พักผ่อนกินข้าวกินน้ำมาท่องเที่ยวได้นะครับ ครัวสายชนครับพี่น้องบริการดีครับอาหารแซ่บทุกอย่าง มีมากมายให้เลือกหลายเมนูครับเด็กผู้ใหญ่เครื่องดื่ม มากมายนะครับ อ่ะมารีวิวให้เบิ่งครับมื้อนี้บรรยากาศ เดินทางมา พักผ่อนมาท่องเที่ยวทำอะไร ทำไมตะแคงอย่างนั้น
แทน
ตะแคงทำไม มาไปทางโน้นกัน
ในเจ้า
ครับ สำหรับคลิปนี้ครับที่เขื่อนลำนางรองครับก็ต้องลาไปซะก่อนนะครับ แม่ลูกกำลัง เล่นชิงช้ากันอยู่ครับ มาสมทบเพิ่มเติมครับพี่เต้ย น้องลิ้นจี่แล้วก็พี่บาสน้องอะไรอีกคนนะ น้องเฟสจากกรุงเทพเทพารักษ์ครับ น้องเนทก็มาครับ อ่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายกับลูกบ๊ายบายสวัสดีคุณผู้ชมก่อน เร็วเร็วเร็วสวัสดีกันค่ะโอ้โหสวัสดี แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เดินทางต่อครับกลับศรีสะเกษครับ สำหรับระหารทรายครับ โอ้โหจู้ปักจู้ด้วย <laughs> ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ